สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับกลับมาที่ Ride Rebels บ้านของคุณสำหรับทุกสิ่ง ที่มีล้อและรถใหม่ล่าสุด ที่กำลังวิ่งบนท้องถนนวันนี้เราจะมาพูดถึงรถหรู 5 รุ่นท็อป และบอกเลยว่างานครั้งนี้กำลังจะเป็น game changer ตัวจริง Control V เป็นที่ชื่นชอบของใครหลายคนมา โดยตลอดแต่รุ่นปี 2026 ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นดีไซน์คมชัดโฉบเฉี่ยว และให้ความรู้สึกสปอร์ตมากกว่าที่เคยกระจกมองข้างออกแบบให้เพรียวและแอโรไดนามิกยิ่งขึ้น ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังช่วยลดเสียงลมเมื่อขับความเร็วสูงล้อและยางก็อัปเกรดใหม่ มีตัวเลือกที่ใหญ่และแข็งแรงขึ้นทำให้รูปลักษณ์โดยรวมดูพร้อมลุยทั้งในเมืองและนอกเมือง ใต้ฝากระโปรง Honda มุ่งมั่นกับขุมพลังไฮบริดเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่นี้ ไม่ได้มีดีแค่ประหยัดน้ำมัน แต่ยังขับขี่นุ่มนวลขึ้น พร้อมแรงบิดเพิ่มที่คุณสัมผัสได้ชัด โดยเฉพาะเวลาที่ต้องการเร่งแซงหรือลุยเส้นทางขรุขระพูดถึงตรงนี้ Honda ยังใส่ฟีเจอร์ที่พร้อมสำหรับการลุยออฟโรดมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นทางกรวดทางโคลน หรือถนนหลังบ้านที่ขรุขระ Control V รุ่นปี 2026 ก็ดูแข็งแกร่งกว่ารุ่นเก่าที่เน้นขับในเมืองมากกว่า ก้าวเข้ามาภายในแล้วคุณจะเห็นการอัปเกรดจริงจังห้องโดยสารดูหรูหรายิ่งขึ้น วัสดุภายในได้รับการปรับปรุงระบบอินโฟเทนเมนต์ใช้งานง่ายขึ้น และพื้นที่กว้างขวางที่ครอบครัวต้องชอบ Honda ฟังเสียงจากผู้ใช้ และแสดงออกมาในรายละเอียดเล็กๆ ตั้งแต่ความสบายของเบาะนั่งไปจนถึงช่องเก็บของที่ชาญฉลาดกว่าเดิม ในเรื่องราคาจะอยู่สูงกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย แต่เมื่อมองถึงฟีเจอร์ใหม่ และสมรรถนะที่เพิ่มขึ้น ก็ดูคุ้มค่าไม่น้อยเมื่อเทียบกับเจเนอเรชันก่อน Control V รุ่น 2026 ดูหรูหรากว่าลุยได้มากกว่า และสวยงามกว่าแน่นอน ดังนั้นถ้าคุณเป็นแฟนของ Control V มาก่อนรุ่นใหม่นี้ จะทำให้คุณตกหลุมรักมันอีกครั้งอย่างไม่ต้องสงสัย Honda HRV ปี 2026 ยังคงเป็นที่รู้จักกันดีในฐานะ SUV ขนาดกระทัดรัด ที่ใช้งานได้จริง และมีสไตล์แต่รุ่นใหม่นี้นำพลังงานสดใหม่ เข้ามาใน line-up ดีไซน์ภายนอกดูคมชัด และทันสมัยขึ้นเส้นสายโดดเด่นทำให้รถดูมั่นใจมากกว่าเดิม กระจกมองข้างเพรียวบางและแอโรไดนามิกยิ่งขึ้นเข้ากันได้ดีกับโปรไฟล์ที่โฉบเฉี่ยวแม้กระทั่ง ยางก็ได้รับการอัปเดตใหม่ ที่ไม่เพียงดูสปอร์ตขึ้น แต่ยังช่วยให้ควบคุมได้ดีขึ้นไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกทริปในช่วงสุดสัปดาห์ Honda ก้าวไปอีกขั้นด้วยการใส่ขุมพลังไฮบริดเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่นี้ผสมผสานความประหยัดน้ำมันเข้ากับการขับที่นุ่มนวลและตอบสนองไวให้แรงเพิ่มขึ้น เมื่อต้องการพร้อมยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และไม่เหมือนกับรุ่นเก่าที่เหมาะกับการขับในเมืองเท่านั้น HRV ใหม่ มาพร้อมรายละเอียดที่พร้อมสำหรับทางออฟโรดมากขึ้นถึงแม้ จะไม่ใช่รถลุยเต็มรูปแบบแต่ก็รู้สึกได้ว่ามั่นใจขึ้นเมื่อเจอถนนขรุขระ เมื่อก้าวเข้ามาภายในคุณจะเห็นการอัปเกรดครั้งใหญ่ห้องโดยสารกว้างขวาง และหรูหรายิ่งขึ้น มาพร้อมวัสดุสัมผัสนุ่มเทคโนโลยีที่ชาญฉลาด และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่ออกแบบใหม่ ใช้งานง่ายกว่าเดิมครอบครัวจะชอบในความสะดวกสบายที่เพิ่มขึ้นทั้งเบาะที่นั่งที่สบายกว่า และพื้นที่เก็บของที่คิดมาอย่างดี ในเรื่องราคา HRV รุ่นใหม่นี้คาดว่าจะสูงกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย แต่เมื่อพิจารณาฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้น สมรรถนะที่ดีขึ้น และความหรูหราที่มากกว่าถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับรุ่นที่ผ่านมา HRV ปี 2026 มีความสวยงามมากขึ้นใช้งานได้หลากหลายขึ้น และล้ำสมัยในทุกด้าน ถ้าคุณเคยชอบ HRV เพราะความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันรุ่นใหม่นี้ จะทำให้คุณมีเหตุผลมากขึ้น ที่จะหลงรักมันไม่ใช่แค่การอัปเกรด แต่เหมือนเป็นบทใหม่ของ SUV ขนาดกระทัดรัดจาก Honda เลยทีเดียว Corolla Cross 2026 เป็นที่รู้จักมาโดยตลอด ในฐานะรถที่ไว้ใจได้ และใช้งานได้จริงแต่รุ่นใหม่นี้มาพร้อมสไตล์ และพลังงานสดใหม่ดีไซน์ภายนอกคมชัดขึ้นด้วยเส้นสายที่โดดเด่นทำให้ดูมั่นใจและทันสมัยมากกว่าเดิม กระจกมองข้างถูกปรับให้เพรียวบางและออกแบบใหม่ เพื่อแอโรไดนามิกที่ดีขึ้น เข้ากับเส้นสายที่โฉบเฉี่ยวของตัวรถได้อย่างลงตัวยางก็ได้รับการอัปเกรดใหม่ ไม่เพียงแค่เพิ่มความสปอร์ตแต่ยังช่วยให้การยึดเกาะ และความมั่นคงดียิ่งขึ้นไม่ว่าคุณจะขับในเมืองที่พลุกพล่าน หรือวิ่งบนทางหลวงยาวๆ ใต้ฝากระโปรงโตโยต้าเดินหน้าจริงจังกับเทคโนโลยีไฮบริดเครื่องยนต์ไฮบริดใหม่นี้ผสมผสานพลัง และความประหยัดได้อย่างลงตัวมอบการเร่งที่นุ่มนวลพร้อมแรงบิดเสริมเมื่อต้องการ ซึ่งถือเป็นการก้าวกระโดดเมื่อเทียบกับรุ่นก่อน Corolla Cross รุ่นก่อนขึ้นชื่อเรื่องความน่าเชื่อถือแต่ตอนนี้รู้สึกได้ว่ามีความสามารถมากขึ้นมีการปรับแต่งที่ทำให้รับมือกับเส้นทางออฟโรดเบาๆ ได้สบายขึ้นมันอาจจะไม่ใช่รถลุยทางโหดแต่ก็พร้อมสำหรับการผจญภัยเล็กๆ น้อยๆ นอกเมือง ภายในโตโยต้ายกระดับมาตรฐานขึ้น ห้องโดยสารให้ความรู้สึกหรูหราขึ้น ด้วยวัสดุคุณภาพสูงการจัดวางที่ชาญฉลาด และระบบอินโฟเทนเมนต์ที่อัปเกรดใหม่ ใช้งานง่ายขึ้นระหว่างการเดินทางครอบครัวจะชื่นชอบพื้นที่กว้างขึ้นความสะดวกสบายของเบาะที่ดีขึ้น และพื้นที่เก็บของที่คิดมาอย่างฉลาด ในด้านราคารุ่นใหม่นี้คาดว่าจะสูงกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย แต่เมื่อพิจารณาฟีเจอร์ใหม่ๆ ระบบไฮบริดที่ปรับปรุง และภาพรวมที่หรูหรามากกว่าถือว่าคุ้มค่าแน่นอน เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ Corolla Cross ปี 2026 ไม่ได้เป็นแค่รถที่ไว้ใจได้สำหรับใช้ทุกวันอีกต่อไปแต่กลายเป็น SUV ที่มีสไตล์ใช้งานได้หลากหลาย และตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์ที่กว้างขึ้น ดังนั้นถ้าคุณชื่นชม Corolla Cross ในเรื่องความใช้งานได้จริงรุ่นใหม่นี้ จะทำให้คุณมีเหตุผลทุกอย่างที่จะยังคงจัดมันไว้ในลิสต์อันดับต้นๆโตโยต้าได้นำทุกสิ่งที่เคยดีอยู่แล้ว มาทำให้ฉลาดขึ้นเฉียบคมขึ้น และน่าตื่นเต้นยิ่งกว่าเดิม โตโยต้า RAV4 ปี 2026 SUV รุ่นนี้กำลังก้าวเข้าสู่อนาคตอย่างมั่นใจ RAV4 เป็นที่ชื่นชอบของผู้ขับขี่มาโดยตลอดด้วยความลงตัวระหว่างความน่าเชื่อถือความสบาย และความหลากหลายแต่รุ่นปี 2026 ได้ยกระดับขึ้นไปอีกขั้นดีไซน์ภายนอกคมชัด และดุดันยิ่งขึ้น เส้นสายชัดเจน พร้อมฐานล้อกว้างขึ้นทำให้ดูผจญภัยมากกว่าที่เคยกระจกมองข้างเพรียวบางและแอโรไดนามิกเข้ากับโปรไฟล์ที่โฉบเฉี่ยวของตัวรถได้อย่างลงตัวแม้ กระทั่งยางก็ได้รับการออกแบบใหม่ เพิ่มความสปอร์ตและการยึดเกาะที่มั่นคงขึ้นเหมาะทั้งสำหรับการขับในเมือง และทริปวันหยุดสุดสัปดาห์ โตโยต้าลงทุนเต็มที่กับพลังงานไฮบริดในรุ่นนี้เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ ไม่ได้แค่ประหยัดน้ำมัน แต่ยังให้สมรรถนะที่นุ่มนวลและตอบสนองไวพร้อมแรงบิดเสริมที่คุณจะรู้สึกได้เวลาต้องการเร่งแซงหรือขึ้นทางชัน เมื่อเทียบกับรุ่นก่อน RACI ปี 2026 ดูมีความสามารถนอกถนนมากขึ้น มันอาจไม่ใช่รถลุยโหดเต็มรูปแบบแต่ด้วยระบบการยึดเกาะที่พัฒนาใหม่และโครงสร้างที่แข็งแรงกว่าเดิมทำให้พร้อมสำหรับเส้นทางดินลูกรัง หรือการผจญภัยเบาๆ ภายในคือจุดที่โตโยต้าทำการอัปเกรดครั้งใหญ่ห้องโดยสารดูหรูหรายิ่งขึ้น มาพร้อมวัสดุพรีเมียมระบบอินโฟเทนเมนต์ ที่ใช้งานง่ายขึ้นและเบาะนั่งที่สบายกว่าพื้นที่ยังถูกปรับให้ลงตัวทั้งสำหรับผู้โดยสารและสัมภาระทำให้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับครอบครัวหรือคนที่ต้องการความอเนกประสงค์ในชีวิตประจำวัน ในด้านราคาคาดว่าจะสูงกว่ารุ่นก่อนเล็กน้อย แต่เมื่อพิจารณาฟีเจอร์ที่เพิ่มขึ้น เทคโนโลยีไฮบริดที่ล้ำกว่า และบรรยากาศที่หรูหราขึ้น ก็ถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนๆ RACI ปี 2026 ดูฉลาดขึ้นแข็งแกร่งขึ้น และสวยงามขึ้นสานต่อสิ่งที่ผู้ขับขี่ชื่นชอบ และเพิ่มความทันสมัยเข้าไป ดังนั้นถ้าคุณเป็นแฟนของ RACI เพราะความน่าเชื่อถือ และการใช้งานที่สะดวกสบายรุ่นปี 2026 จะทำให้คุณมีเหตุผลมากขึ้น ที่จะภักดีโตโยต้าได้เปลี่ยน SUV ที่ขายดีที่สุดของตนให้ดูโฉบเฉี่ยว ประหยัดพลังงาน และพร้อมสำหรับทุกการเดินทาง 2026 Volkswagen Tiguan กำลังจะกลายเป็นหนึ่งในรุ่นที่น่าตื่นเต้นที่สุดที่เราเคยเห็นมาเลยทีเดียว Tiguan ขึ้นชื่อเรื่องการผสมผสานความใช้งานได้จริง ในชีวิตประจำวันเข้ากับความพรีเมียม และรุ่นใหม่ นี้ยกระดับสมดุลนั้นขึ้นไปอีกขั้นดีไซน์ภายดูคมชัด และดูสปอร์ตยิ่งขึ้น เส้นสายตัวถังโดดเด่นให้ลุคที่แข็งแกร่งยามอยู่บนถนนกระจกมองข้างออกแบบใหม่ ให้เพรียวและแอโรไดนามิกมากกว่าเดิม ไม่เพียงดูโมเดิร์นแต่ยังช่วยลดแรงต้านลม และเสียงรบกวนส่วนล้อ และยางก็ได้รับการปรับดีไซน์ใหม่ ให้สปอร์ตขึ้น พร้อมตัวเลือกที่มอบการยึดเกาะ และเสถียรภาพที่ดีกว่าไม่ว่าคุณจะขับในเมืองหรือออกทริปสุดสัปดาห์ Volkswagen กำลังผลักดันพลังงานไฮบริดมากขึ้น ในเจเนอเรชันนี้เครื่องยนต์ไฮบริดใหม่ ถูกออกแบบมาให้ทั้งประหยัด และแรงตอบสนองนุ่มนวล และให้แรงบิดพิเศษ เมื่อคุณต้องการเมื่อเทียบกับทิกวนรุ่นเก่า ที่เน้นการใช้งานในเมืองรุ่นใหม่นี้ดูอเนกประสงค์มากขึ้น พร้อมความสามารถสำหรับการขับทางฝุ่นทางชนบท หรือการผจญภัยเล็กๆ นอกถนนใหญ่แม้จะไม่ใช่รถออฟโรดเต็มตัวแต่ก็พร้อมกว่าที่เคย ภายในห้องโดยสารถูกยกเครื่องใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกพรีเมียมมากขึ้น ด้วยวัสดุที่อัปเกรดดีไซน์ที่เรียบหรู และระบบอินโฟเทนเมนต์เจเนอรัตใหม่ ที่ใช้ง่าย และเชื่อมต่อมากกว่าที่เคยพื้นที่ก็กว้างขึ้น ด้วยทำให้เหมาะกับครอบครัวยิ่งกว่าเดิมทั้งเบาะนั่งที่สบาย และโซลูชันเก็บของที่ฉลาดขึ้นทำให้การใช้งานในชีวิตประจำวันง่ายขึ้นมาก ด้านราคาคาดว่าทิกวน 2026 จะถูกวางไว้สูงกว่ารุ่นปัจจุบันเล็กน้อย แต่เมื่อเทียบกับเทคโนโลยีใหม่ สมรรถนะ และความหรูหราที่เพิ่มเข้ามาแล้วถือว่าคุ้มค่าแน่นอน เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนทิกวนใหม่นี้ดูสวยงามล้ำสมัยขึ้นฉลาดขึ้น และมีสมรรถนะมากขึ้นสานต่อทุกสิ่งที่ผู้ขับชื่นชอบอยู่แล้ว แต่เพิ่มความกล้าและความพร้อมสำหรับอนาคต ถ้าคุณเคยชอบทิกวนเพราะความสบายและความใช้งานได้จริงรุ่นใหม่นี้ จะทำให้คุณชอบมันยิ่งกว่าเดิมแน่นอนนี่คือวิธีที่ Volkswagen แสดงให้เห็นว่าพวกเขาจริงจังกับการรวมเอานวัตกรรมความประหยัดและความสะดวกสบายในชีวิตประจำวันไว้ในแพ็กเกจที่โฉบเฉี่ยว ขอบคุณที่ติดตาม Ride Rebels ถ้าคุณรักการอัปเดตเรื่องรถใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดรีวิวและข้อมูลล่าสุดของเราแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า